วันนี้จะมาลองใช้สเปรย์สีรองพื้นกันสนิมนะครับ ตัวนี้คุณสมบัติเนี่ยก็คือ สามารถเป็นสีรองพื้นแล้วก็สีจริงได้ในตัวแรงยึดเกาะสูงนะครับ เป็นสามารถพ่นใส่พวกเหล็กกัลวาไนซ์หรือว่าสแตนเลสที่มันเงาเนี่ยพ่นได้เลย แล้วก็สามารถทนอุณหภูมิได้สูงนะครับ ข้างกระป๋องเนี่ยเขียนว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเลย ผมเลยสามารถที่จะเอามา พ่นตัวหม้อกรองนะครับ อันนี้ก็คือหม้อกรองมันเก่าแล้วครับ หม้อกรองอากาศ ไอตัวนี้ต้องอยู่หน้ารถยนต์ ก็คือติดตั้งอยู่ภายในห้องเครื่องนั่นเองนะครับ ซึ่งในห้องเครื่องเนี่ยเวลาเราสตาร์ทรถแล้ววิ่งนานๆรถติดๆนะครับ ก็จะมีอุณหภูมิที่ค่อนข้างสูงครับ เลยเลือกใช้เป็นสีตัวนี้ เริ่มแรกผมก็จะขัดสนิมออกนะครับ ในขั้นตอนแรกเนี่ยผมเลือกที่จะใช้เป็นลูกหมูนะครับ เป็นเครื่องเจียมาเจีย โดยใช้เป็นใบสกอตไบรท์นะครับ ค่อยๆขัด สนิมที่มันแบบหนาๆ ที่มันกินเยอะๆครับ ขัดไปก่อนเพราะว่าถ้าใช้กระดาษทรายมันน่าจะเหนื่อยมากครับ เลยใช้ตัวนี้มาทุ่นแรง แต่ว่าก็จะกดแรงเยอะเกินไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันกินเนื้อเหล็กเยอะ เดี๋ยวมันจะเป็นรอย นี่ครับ ก็ขัดทั้งสองอันเลยนะครับ ค่อยๆขัดไล่ไป ตรงไหนที่สนิมไม่กินผมก็จะไม่ได้ใช้เครื่องเจียขัดนะครับ ก็ เดี๋ยวค่อยเอากระดาษทรายลูบๆเอา ก็ค่อยๆขัดครับ ขัดไปเรื่อยๆ ต่อไปผมก็จะใช้เป็นกระดาษทรายนะครับผม กระดาษทรายขัดเหล็ก เอามาพับครึ่งนะครับ แล้วก็ ใช้มือถูๆ ถูเหล็กที่มันเป็นสนิมนะครับ เอามาขัดสนิมออกให้หมด อาจจะออกไม่หมดนะครับ ก็คือขัดให้เรียบมากที่สุดนะครับผม แล้วก็ส่วนที่ไม่ได้เป็นสนิมก็ใช้กระดาษทรายลูบๆไปด้วยนะครับ เพื่อให้สีนั้นยึดเกาะดี จะได้มีพื้นผิวยึดเกาะได้มากขึ้นนะครับ อันไหนที่เป็นทรงกระบอกก็จะเห็นว่าผมกำๆไปเลย กำๆแล้วก็หมุนๆ เนี่ยตรงที่ไม่ได้เป็นสนิมผมก็ขัดเพื่อให้มัน มีพื้นผิวสำหรับให้สียึดเกาะมากที่สุดนะครับผม พอขัดเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ จะเห็นว่าคราบสนิมก็ยังหลุดออกไม่หมดนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ผ้าเช็ดอีกทีหนึ่งก่อนที่จะพ่นสี ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการพ่นสีนะครับ ผมได้มีการเขย่าสีก่อนหน้านี้แล้วครับเขย่าประมาณสองนาทีนะครับ แล้วก็ ถึงจะพ่นจริงอีกทีหนึ่ง เนี่ย ผมจะเริ่มพ่นจากตามขอบตามมุมก่อนนะครับ ตามขอบตามมุมด้านข้างก่อน ค่อยๆพ่นไล่ไปจนเก็บไปให้รอบอะครับผม ตามซอกตามมุม แล้วถึงจะมาพ่นหน้าใหญ่ๆนะครับ อีกทีหนึ่ง ระยะห่างนะครับ ควรห่างประมาณหนึ่งฟุตนะครับ แล้วก็ แล้วก็เวลาพ่นตอนแรกนะครับ สีอาจจะยังเม็ดอาจจะยังไม่ไม่ละเอียดมากนะครับ ตอนแรกให้พ่นทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเอามาพ่นใส่ชิ้นงาน อันนี้อยู่ระหว่างรอให้แห้งนะครับ ในการพ่นสีรอบแรก ทิ้งให้แห้งประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับผม ตากแดดไปเลย อันนี้คือการพ่นรอบที่สองนะครับ ก็มาค่อยๆเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ เราไม่จำเป็นให้พ่นให้เยิ้มตั้งแต่ให้สวยตั้งแต่รอบแรกนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวสีมันจะเยิ้ม พ่นเก็บรอบที่สอง พ่นให้ทั่วนะครับผม จะสังเกตว่าสีเนี่ยติดง่ายมาก แล้วก็เนื้อสีค่อนข้างที่จะเนียนนะครับ ถึงผมจะพ่นไม่ค่อยเก่งแต่ก็ดูดูสวยงามอยู่หลังจากนี้ก็พอพ่นเสร็จแล้วก็รอให้แห้งนะครับ พอแห้งเสร็จแล้วก็เอาไปติดตั้ง อันนี้พอติดตั้งแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ มันอยู่ในห้องเครื่องครับ ก็เลยหาสีที่เป็นแบบทนความร้อนด้วย แล้วก็กันสนิมด้วยนะครับผม